สวัสดีครับพบกับช่อง LuiNee Channel นะฮะวันนี้ LuiNee Channel จะพามากินนก ซื้อนกมา ไปยิงนกมาได้2ตัวพี่น้อง
<chuckles>
นก อร่อยนะครับ กินกับยายนาครับ
บ่เข้ากล้องเด้อ
ยายนาอยู่ข้างนอกครับนี่ครับ นกครับ อันนี้นกตัวนี้นี่ นกตัวผู้ครับ มันมีกระดูกหลาย
รู้อีกนะ
มาครับมาพี่น้องสู่คนมาด้วยครับ
มา เอียงให้เพิ่นเบิ่งแหน่ เพิ่นเห็นบ่ เห็นเนาะ
เห็น
อืม
กินเล่นครับ
อืม
วันนี้กินเล่น
เพิ่นบ่กินข้าว
กับแก้ม
ถ้าไม่เค็มน่ะอันนี้เนี่ย
นกเขาเอิ้นอีกาบครับ บ้านเขาเอิ้นหยังนกหยังเกาะ
นกประเทศบ่
มันมีน้ำจิ้มเนาะ
นี่ไงนี่ไง อืม
มาเอา
เขาให้มาอยู่ แต่จะเป็นเกลือ
ผลไม้เขาครับ ผักทัน พุทรา
บ่เอาถุงออกให้เพิ่นเบิ่งก็ได้
เข้าไป
อืมอืม
คุณไม่ลง อร่อย
แซ่บ พอพริกเข้มพอดีเนาะ ก็ต้องเติมนะ
แซ่บครับพี่น้อง
อืม
กินกับข้าวก็แซ่บ
อืม
กินกับเป็นกับแก้มก็อร่อย
อืมก็ทำพอดีเลย
ซื้อพวกเมื่อบ้านเนาะ เนาะ
<chuckles>
แพ็คใส่แล้วเนาะ
แม่นแล้วฮอด พู้นก็ได้กินโลด กับข้าว
กับแก้มเลย
อืม
กินนกโชว์ครับ มื้อนี้ถือโชว์ครับ มื้อนี้กิน กินมาพี่น้อง
ซื้อแล้ว2ตัว
สองตัวก็
2ตัวได้8ชิ้น
แพงอยู่นะ
อืม50 บาท50 เหรียญ
สองตัวก็120
อืม
เป็นเงินไทยเท่าไหร่
เอาเราทอดไงเราทอดเขาเพิ่มอีก10 เหรียญ120 เหรียญ เอา 4.70 หารคูณ ก็ถือว่าแพงอยู่แพงกว่าไก่อีก
ที่อยากกินครับจะ
อืม
มันกับข้าวเหนียวก็ได้พี่น้องกับแจ่วปลาแดกเนาะ
อืมแม่นอยู่
แซ่บ มาพี่น้องมาเด้อมาเด้อครับมาแซ่บน้ำกัน
อืมแซ่บเด้อ <chuckles> กินเร็วๆนะเดี๋ยวไม่ทันยายนะ
เอาเลย
เดี๋ยวไม่ทันยายนะ น้องโมบอกกินน้ำเนี้ย
มาแม่เอ้ย
<laughs> ยาน
นกเก
<laughs> นกเจ <laughs> น้องโมเพิ่นกินเจตลอดชีวิตไง
นกเจ
อืม เฮาเจเฉพาะวันพระ
เฮ็ดบ่ได้คือเอ้ยเพิ่น
เฮ็ดบ่ได้คือเพิ่น
ยังเฮ็ดยังบ่ได้อยู่พี่น้อง
เจเฉพาะวันพระ
มันหยาบๆครับพี่น้อง
อืม
กินไปคุยไปครับ
อืม กินเบิดมื้อ <laughs> เช้าเที่ยงแล้ว
กินจนแก้มย่อนแล้วพี่น้อง
<laughs> กินคำน้อยๆนะเดี๋ยวมันอิ่ม
กินไก่เล่นนะ
อืมไม่นะ
กินนกเล่น
อืม กินคำน้อยๆนะนี่
น้อยๆแต่บ่อยๆอ่ะ
<laughs> ข้าวคำน้อยๆ
อิ่มคือเก่านะพี่น้อง ไม่ได้ไปซื้อตำหุ่งมาคุยครับ
พอแล้ว
พี่น้าว่าพอแล้วแหละ
อืมพอแล้ว
อย่างหนึ่งมันบ่คิดอยากครับ
อืม
กินอยู่โกดังเงินล้านคือเก่าครับผม
อืม อืมสำลัก
โกดัง100 ล้านนะฮะ เนื้ออึก อันนี้ไอ้ ส่วนไอ้อึกมันครับ อันนี้อะไร
อันนี้รู้สึกจะเป็น
ขาไหม
ขาแบบ เนื้อเยอะ
สีครับสี ไก่น้อยครับ
แพงกว่าไก่อีก
เนื้อเขาแน่น
อืมแพงกว่าไก่อีก
เนื้อแน่น ถ้าจะไปกินเขากินคำนึงก็ช่วงแสบอะ เอาจะคำมือ
<laughs>
คำเขาผม
อืม อืม
คำน้อยๆนะวะ
อืม อืม
กินคำน้อยๆ
คำน้อยๆแล้วไม่อึม
เดี๋ยวมันนกสิบ่เบิด
อืม มากินตังโดนถ้าได้เบิดอยู่ มันเต็มคือเก่าอยู่
สองตัวเนาะ นกนี่สองตัวนะแต่ว่าเนื้อมันแน่นนะพี่น้องมึงเนื้อมันแน่นมากเลย
อืม ใช่
อันนี้ก็ถูกครับ มีหอดหมอน
<chuckles>
เมื่อได้ขี่ข้างกลับบ้านก็นอนอยู่นี่ครับ
อืม
นอนเฝ้าสมบัติเงินล้าน
อืม เป็นร้านอีหลีอ่ะ
คุณนกเอาสุกเอาลาภขายของขายดิบขายดี
อืม
พี่น้าเรามาเข้ากล้องน้ำครับ
อืมบ่เอาเขา
หิวแห้งมาสั่น
<chuckles>
เขามีสูตรของเขาเนาะใช่ไหม
ร้านหายาก
เขามีสูตรของเขาอยู่ด้วยพี่น้อง
อืม
เขามักแซ่บแซ่บ
เราทำอยู่แต่เราทำไม่เหมือนเขา
ใช่ เราไม่กินน้ำกันเนี่ย
อร่อยแบบไม่เหม็น
ร้านประจำพี่น้อง
ไม่เหม็นคาวไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ
นี่ฮ่องกงไม่ได้กินนกด้วยพี่น้องเอ้ย
อืม อยู่ฮ่องกงนะมีกินเหมือนเมืองไทยทุกอย่าง
สะดวกสบาย
ไม่แพงด้วย
ดีแต่ว่า จะไม่มีปัญญากิน
อืม กินจนอ้วน
อืม
ไก่ก็ถูก ไก่ตัวหนึ่ง32 เหรียญก็ซื้อได้สันสดสดเลย แต่ตัวเล็ก
ได้เลยนะครับ
ตัวลูก
บาย ดีใจนะมารับเนอะ
<laughs>
เออค่ะ
นับ <laughs> มาเขาเด้อ <laughs> อืม
ผักหลายเนาะ
อืม พอแกสิไปงับหัวลูกค้าแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
<laughs> หาอะไรมาเสริมนะ
เนี่ยพอแล้ว แค่นี้พี่น้องก็เห็นแล้วแหละมากิน นกโชว์
อืม เห็นปะ
อือหือชัดเลย เห็นบ่ผมบอกแล้วคำหน่อยๆหลายคำมันสิเบิด
<laughs> นี่เขาเรียกว่าตั้ง45 องศา กินดังโดนแล้วท่านเดี๋ยวยุท่านจะยุบอยู่
มันได้เล็มดูกน้ำเนาะมันแซ่บไหมพี่น้องเนี่ยกินกระดูกน้ำ
<laughs> ใช่ เนื้อติดกระดูกจะอร่อย
อร่อย มันคำละอร่อยแห้งแหละ
<laughs>
น่ะเขาอีกแล้ว
อืม
เขาอ่ะ คำหน่อยๆนะ
อืม ว่าจะไม่กินข้าวนะ ไปขัด <laughs> ไปขัดอันนั้น <laughs> อืมหิว
ดีแล้วซื้อมาห่อหนึ่ง ไม่ได้พี่น้อง กินน้ำกันครับ แซ่บคือเก่านะครับ
อืมแม่น
ยังได้แซ่บนั่น
อืมเราได้กินเพื่อเราละ
กินเพื่อพี่น้องสุขคนแล้วครับ
อืม ยายน่าก็กินเพื่อเราละ
ตัวดิบไอ้ ตัวดิบก็มีนะพี่น้อง เอาไปสับ สับสับแล้วก็ผัดเผ็ด ว่าไม่คือสับแล้วเป็นชิ้นๆแล้วเอาไปทอดกรอบๆเป็นที่เลยทอดกรอบๆแล้วก็ ผัดเผ็ดผัดกะเพราเผ็ดเอ้ย ผัดกะเพราโอ้โหสุดยอดพี่น้องเป็นเมนูแบบ
ผัดกะเพรา
อือหือ กับแกล้มอย่างดีกินกับข้าวเจ้าร้อนๆมาเนี่ยโอ้
เดี๋ยววันหลังจะทำอยู่
ทำนะอร่อย
อืม
จริงๆ เพราะว่าไอ้ นกพวกนี้น่ะ มันจะแซ่บ เนื้อเขามันแน่นไง
ถ้ายังไม่ทำสดๆน่ะ3 ตัว 80 เหรียญ
สามตัว80 เหรียญ
อืม เมื่อก่อน3 ตัวเพิ่งจะ45 เหรียญเอง เดี๋ยวนี้ขึ้นมาเท่าตัวเลยอ่ะ
เห็นกระดูกให้พี่น้องมึงนะบัดนี้
อืมเห็นเลย
มันต้องเห็นได้พี่น้องบ่เห็นมันบ่แซ่บครับ
อืม
ปากมันเงียบๆ
เขาก็จะเป็นเหมือนหนูน้อยน่ะ
อืม
เอ้าเนื้อเขากัน
ใช่ใช่
ขาเขานิดเดียวน่ะเหมือนหนูเลยอ่ะ
นะครับนี่หัวมัน
<laughs> น่าเกลียดน่ะ อืม
โอ้หาเงินมาได้แล้วครับนี่
อืม
เคส
ของยายมีไก่
คำเดียวนะครับเนี่ย
อืมไก่ปลาของยาย
ขอโทษขออภัยผู้บ่กินนกเลยครับเด้ออย่าว่ากันนะครับ
อืม
นะครับสองคนกินก็ยังว่ามันบ่เบิด
อืม เริ่มอิ่มแล้วว่ะ
พอแล้วเนาะ
อืมเข้าใจแล้ว
เนาะ
อืม
พอแล้วครับผม เห็นแต่ไอ้กระดูกนกลายพี่น้องจะเบื่อนะครับเนาะ
<laughs>
โอเคครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ Subscribe ให้ช่องLuiNee Channel นะครับเด้อ
อืม
อีกช่องหนึ่งก็ยายนาตาสอนนะฮะ
ฝากยายนาจะสอนด้วยค่ะวันนี้ไม่สะดวกเข้ากล้อง
ครับผม ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
Love you ครับผม